สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องเสน่ห์อิสานเนาะค่ะมื้อนี้ก็พาพี่พน้องมาเข้าป่าหาเห็ดขมคือเก่าค่ะพี่น้องพิกัดกับหมายเก่าหมายเดิมเนาะค่ะบ้านหัวพีอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันในวันที่7กรกฎาคม2568เด้อค่ะไปตามลุ้นตามเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้สิได้สิหมานส่ำใดเนาะค่ะแต่มื้อนี้มากะว่าพออยู่เด้อค่ะนี่ ดอกงามๆเลยจ้ะ พุ่นเด้อค่ะดอกนึงเดี๋ยวก่อนเด้อจ้ะโทรศัพท์ นี่ งาม ไปตามลุ้นตามเบิ่งนำกันค่ะเฮาสิได้สิหมานส่ำใดเนาะ ไปจ้ะ อีกดอกหนึ่งโอ้ยงามจ้ะ โอ้ย ขาเนาะ สะอ่อนกำลังงามโอ้ยเห็ดขมพลัง
ครับ
พี่น้องอ
เบิ่งีขา
บ เฮ้ย แนวใหญ่เนาะ
แม่น
มาถ้าพี่น้ำเด้อ โอ้ยกำลังออกใหม่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ยปาดแต่ละดอกนี่สิงามอยู่เด้
มีแต่เห็ดขมฝรั่ง
เนาะ แม่นจ้ะ โอ้ย ขา
เห็ดขมฝรั่ง
เห็ดพลัง เห็ดขมพลังพี่น้องจ้ะ
มาอีกสองดอก
พุ่นดอกหนึ่ง นี่ โอ้
โอ้ย
โอ้ย
สวยงาม
อลังการ โอ้ย อุ้ย บ่ได้เท่าเด้อพี่น้องนี่
ปาด
ปาด ปาด ปาด อู้หูอีกคือเก่าพี่น้อง อู้ยเห็ดเผิงพลัง เห็ดผึ้งขมฝรั่ง ขา โอ้ยสีเพิ่นบ่คือเห็ดขมเนาะ
แม่นครับ
เนี่ย
เหมือน
สีเป็นขาวๆเนาะ
อยู่ฝนตกบ่
บ่ บ่ฮู้
ฝนตกหลัง
ขา อุ้ย แต่ละดอกละดอกเนาะ
ครับ
อุ้ย สะอ่อน
เห็ดเมืองนอก
แม่น เอ้ย ดอกนี่แม่ เอ้ย แต่ละดอก โอ้ย เอาดอกเดียวเนาะ
สองดอก นั่น
โอ้ย โอ้ย เป็นก้อนเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย ก้อนนี่แม่เนาะ
ครับ
อุ้ย ขาหญ้า เฮ้ย ดอกนี้บ่ต้องเอาเนาะ
ครับ
โอ้ย แต่ราคา ราคาเนาะ
แม่น
เห็ดขมฝรั่ง เห็ดดอน อุ้ย โอ้ย แต่ละดอก ขา ดอกนี้
เอาบ่นี่
เอาบ่ ที่ตุ๊กตาล้มลุกจ้ะ ขาตุ๊กตา
ไป
ใช่ละ เอ้ย
ไปไปเลย เปิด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 ล่อเลย
ปาด เปิดดอกได้กับปาดดอกนั่นจ้ะพี่น้อง เอ้ย
ปาด
ปาด ไม่ปาด ปาด อ๋อ โอ้ยขาเนาะ โอ้ยบักงามเลย ดอกคู่สวยงาม อ๋อ ตุ๊กตาล้มลุกเด้อพี่น้อง ตุ๊กตาเห็ดล้มลุก ดอกหนึ่ง ว้าว เฮ้ย ฮะ โอ้เห็ดเพื่องพลัง สี ขาว ฮะ
เลย
หมู่เอิ่นอยู่ อุ้ยพลังอีกแล้ว ดอกใหญ่ๆ ได้เด้พี่น้องเขาเหยียบผู้ใดน้อเหยียบเห็ด บัวค่ะ โอ้ย ขา
เห็ดเอ้ยอยู่ไสเนาะ
เมื่อวานคือบ่เห็น เนาะ
ครับ
เมื่อวานก็มาหม่องนี้อยู่พี่น้อง แต่ยังปล่อยให้บาน งามๆคือกันเด้นี่
แม่นครับ
โอ้ย ดอกนี้เนาะโอ้ย เอ้ย ดอกหนึ่ง โอ้ยดอกหนึ่งเท่าสิ
ครับ
เอาสิก่อน โอ้ยหอยอีหยังมากินหนูเนาะ สวยงาม โอ้ยงามเนาะ
ครับ
โอ้ยขนมปัง
แข็งเป๊ะ
เรียกขนมปังดอกนี้
อุ้ยแม่นครับ
ขนมปังขนมปัง เอา ขนมปัง ขนมปัง เสร็จวิด เอ้ย ปุ๊บ เอ้ย ขา โอ้ยฮะ เห็ดฝรั่งอีหลีเด้นี่
ครับ
เอ้ย ยังเป็นสีขาวเนาะ ถ้าเป็นตรงอื่นนี่สีนี่เทาได้เนาะ
ครับ
จ้ะ โอ้ย งาม เอ้ย โอ้ย ขา เอาขาเทียมก่อน โอ้โห อีกดอกหนึ่ง แต่ละดอกเนาะพี่น้องมึง นี่ จ้ะพี่น้อง ยอดใดยอดหมานของเฮามื้อนี้เนาะค่ะ กะหมานคือเก่าค่ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดออกห่างแน่เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ออกห่างแน่ กะแต่ว่าเห็นกะดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง กะแนะนำคนทางไกลเนาะค่ะ ห่างแน่จักหน่อย กะคลิปนี้กะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากกันไปก็ขอฝากหน่อยเด้อค่ะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ดอกงามๆ ตุปุติปิเนาะ